สามีจะทำอะไรกินวันนี้ ทอดหมูเหรอคะ <laughs> แต่หมูที่ทอดแล้วพี่น้องจ๋าหมูที่หมักแล้วจ้า แล้วก็แพนเค้กล่ะค่ะ ส่วนผสมก็มีไข่6หน่วย แล้วก็แป้งสาลีเฮานี่ล่ะจ้าพี่น้องเขาเอิ้นแป้งข้าวเจ้าเนาะ แล้วก็ตามด้วยไอ้ นม1 ลิตร แล้วก็คลุกเคล้า ให้เข้ากันนะจ๊ะสำหรับ แพนเค้ก โอ้มื้อนี้คือสิอาหารจานโปรดพระสวามีแท้น้อมื้อนี้นี่หน้าตาเป็นจั่งซี้ล่ะจ้าอู้ beautiful เนี่ยพี่น้องส่วนผสม น่ากินบ่จ้าพี่น้องน่ากินเนาะ โอ้ พ่อใหญ่ว่าอัน เพิ่นสิเฮ็ดแพนเค้กให้กินว่าซั่นเอาถ่ายมันก็ดูพี่อันทิมมี่ว่าซั่น <laughs> หมูก็สิใช้หมูสไลด์นะจ้าพี่น้องนี่ซื้อมานะจ้าเนาะที่เขาหมักเรียบร้อยแล้ว อันนี้ส่วนผสมกินกับแพนเค้กก็สิเป็นอันนี้บลูเบอร์รี่เด้อจ้าเด้อ And what is it?
Raspberry.
Raspberry จ้าอันนี้ราสเบอร์รี่
Strawberry.
อันนี้สิเป็นสตรอเบอรี่จ้านี่ สิกินกับแพนเค้กนะจ้าเด้อ แล้วก็สิตามด้วยสไลด์หมูข้างแพนเค้กอะจ้าพี่น้อง เนี่ยโอ้พุ่นน่ะ น่ากินบักคักเลยจ้า เบิ่งอันนี้พ่อใหญ่สิตีให้คลุกเคล้าให้มันเข้ากันล่ะจ้าพี่น้อง ยิ่งเราตีได้เท่าใดแพนเค้กเราหั้งสิสวยงามนะจ้าเนาะ สำหรับแพนเค้กก็สิบ่เป็นแพนเค้กแผ่นอันหนานะจ้าเนาะเป็นปานกลางจ้ะ นี่คือส่วนผสม เขาใส่ครีมพร้อมเด้พี่น้อง ใส่ครีมผสมกับนมแล้วก็ไข่ตามด้วยแป้งสาลีนะจ๊ะ เนี่ยหมูสไลด์ หน้าตาก็สิออกมาเป็นจั่งซี้ล่ะจ้า ต้องขอโทษขออภัยพี่น้องหลายๆเด้อจ้าอันนี้น้ำมันพืชมันกระเด็นเนาะจ้าเนาะ อยากหกจักหน่อยล่ะจ้าพี่น้อง ขอโทษขออภัยอันหลายๆเด้อจ้าเด้อ แต่ว่าก็อยากมาถ่ายให้พี่น้องเบิ่งเนาะว่าเฮ็ดจั่งใดจ้าวิธีการ เฮ็ดอันแพนเค้ก บ้านสามีน่ะจ้าเขาเฮ็ดจั่งใด สวีเดนเขากินกันจั่งใดก็เลยอยากมาถ่ายให้พี่น้องเบิ่งน่ะจ้า พ่อใหญ่ก็สิใส่น้ำมันพืชลงไปจ้ะน้ำมันปาล์มน่ะจ้ะพี่น้อง เป็นน้ำมัน ที่บ่อ้วนน่ะจ้ะที่บ่มีค่อยมีไขมันปานใดเขาเอิ้นน้ำมันอิหยังบุบ้านเพิ่นน่ะ เออ เทิงเฮ็ดเทิงยิ้มล่ะบัดนี้ <laughs> เทิงเฮ็ดเทิงยิ้มเป็นเชฟล่ะบัดนี้ โอ้ มื้อนี้เพิ่นลงครัวเฮ็ดแนวกินให้เมียกินโดยเฉพาะจ้า อ้าว พี่น้องเอ้ย บาดนี้สำหรับคลิปนี้สิได้ขอลาท่านผู้ชมแล้วเด้อ ขอบคุณ FC ฝั่งไทยฝั่งลาว ขอบคุณทุกกำลังใจที่เข้ามากดติดตามให้ เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องทิมมี่ชาแนลเด้อจ้าพี่น้องจ้า สำหรับคลิปใดที่เฮ็ดบ่ดีผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยหลายๆ เด้อจ้าเด้อ มือใหม่หัดทำยูทูบพี่น้องเอ้ย พี่น้องเข้ามากดเบิ่ง เข้ามากดไลค์ให้ก็ดีใจหลายแล้วจ้า ดีใจล้นแล้ว เป็นยังบุญยังคุณล้นหัวแล้วจ้าพี่น้องจ้า สำหรับคลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้เด้อจ้าเด้อ เอาไว้คลิปหน้าเฮาจั่งมาพ้อกันใหม่นะจ้าเด้อ สุขกายสุขใจ คิดสิ่งใดได้สิ่งนั้นเด้อพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ไว้ส่ำนี้ละจ้า สวัสดีจ้า